มีสีอะไรบ้างครับ
ดำ
ใช่ good boy
เหลือง
โอเค good boy วางลูกวาง
เหลืองดำ
good boy เก่งมาก อ่า อันต่อไป อันนี้สีอะไรครับลูก
ม่วง
ใช่ หยิบมาลูก เร็ว good boy มีสีบ้างสีอะไรบ้างลูก ดอกไม้ มีสีอะไรบ้างลูก ดีจัง อุ้ย good boy กับสีอะไรอีก good boy
ม่วง
เก่งมาก เก่งมาก เอาอันต่อไป อ่ะ สีอะไรบ้างลูก ดำกับ ดำกับสีอะไรลูก
บู
เออ หยิบมาเร็วลูก หยิบมาวางไว้บนดอกไม้
เรียงกัน
เออ เอาดำกับ
ผิดผิด
อ่ะ เอามาวางไว้ลูกสี
ดี
สีดำกับสีอะไรครับ
ดี
สีดำกับสีอะไรลูก
ไม่ผิด
ไม่ผิด อ่ะ วางสีหาสิลูก
ราศี
ฮะ
ราศี
สองสี
เอ
เออ ดอกไม้มีสีอะไรบ้าง ดำกับสีอะไรลูก
ตา
ดำใช่ เลขสีหนึ่งอ่ะ อีกสีหนึ่งอะไรลูก
สีฟ้า
เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ